สวัสดีค่ะทุกคน Good morning สวัสดีตอนเช้า ลมวีวีพุทธเฮ้ยหนาวหนาวหนาว ยายแล้วหนาว ผิงไฟ เข้าสู่ฤดูหนาวเต็มตัว ลืมผู้ใดก็ยาย
เอ้ยไม่เคยอยู่ลืมพะเนี่ยเต๋อ
มันคือบ่ติดชาร์จแบตแล้ว
มันมีทาน
หืมมันชาร์จแบตก็ได้ดิ
มันต้องเสียบไฟตัวเนาะ
อ๋อ เสียบไฟเปิดอ่ะ
อืม มันเสียบไฟเปิดถึงตัวมันไปชาร์จแบตอย่างนี้มัน
หืม นึกว่ามัน
ของ
เออ ลืม
ตัวนั้น ตัวนั้นมันยัง ตากแดดได้
เรามาผิงไฟกัน ยายแล้วหนาว อืมแดดออกแล้วค่ะ
กูคือทอดไม่ได้นั่นนี่จะหลังนั้น ถ้าจับมันนั่นจับนี่ใส่ตาหมาก แปดสิบหกปีอีกสิบปี สัมผัสกันแล้ว มาเอาปลาหมอมาอัดหมอเขาได้หน่อย มันสิบ่หม เออหนาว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  หนาวหนาว
นี่
อืม มีได้กินดอก
อืม มาตัวนี้คือลมน่ะ ตัวนี้คือลม
มามันเป็นน้อย <coughs> น้ำกับเขา
อืม กวางพูดอ่ะ
อืม
ตัวใด
<coughs> น้ำกับเขา มันเขารักเขาตรงจักนี่
บักแดง
ทั้งสองหนึ่ง
กาแฟ
อืม น้ำกับเขา
เออดีมากนะรู้ไหม ตู่เพิ่งไปดอกมันเป็นคุณชาย
น้ำหนึ่งทั้งสองตัวหนาก็ตัว
นอนเฝ้าข้าว
มันก็กินบักกาแฟ แก มันกินบักของเหลืองอ่ะ หืม
ดูเป็นแต่มันเฝ้าข้าวเด้
มันคืออะไรกินอยู่ปะ หืม บักนี้ งั้นกูสั่งงั้นเขา สั่งเลย ไป
ยายและสมุนของยาย
มันก็ยังอยู่งั้นมันนี่นะบอก
มันพอซักแล้วติเดี๋ยวนี้
อืม
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน นึ่งข้าวเบิ่งพู้นน่ะ
สามเดือน
เดี๋ยวให้มันเฮ็ดยามวันก็ได้เด้ มันจั่งชัดพู้นน่ะ ปื๊ดแสงอาทิตย์ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ ตีห้าครึ่งแจ้งจ่างป่าง เอ้ย วันนี้ลมหนาวมาสุบ Good morning Good morning ทุกคน ยายมาโชว์แล้ว ปื๊ด สวยมาก สวยมาก Beautiful นะ คุณ เทศกาลตากข้าว หลังบ้านอีก นึ่งข้าวตอนเช้า มื้อนี้ลมหนาวเด้อ ลมหนาวคัก <coughs> ลมหนาววีวี ก็จะตากอีกวันนะคะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจ้า บ๊ายบาย Thank you for watching channel.